สวัสดีครับแฟนบอลบอลที่รัก หลังจากนักวอลเลย์บอลสาวไทยสามารถคว้าแชมป์ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ได้สำเร็จ ทำให้อันดับคะแนนของนักวอลเลย์บอลสาวไทยขยับขึ้นอันดับ สิบสี่ ของโลก และโปรแกรมที่สำคัญที่สุดก็คือ การแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน ซึ่งมีทีมร่วมการแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบสี่ ทีม แบ่งเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มละ แปด ทีม และจะทำการแข่งขันแบบพบกันหมดแล้วคัดเอาอันดับหนึ่งและอันดับสองผ่านเข้าไปเล่นโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสต่อไป โดยนักวอลเลย์บอลสาวไทย จับฉลากเข้าไปอยู่ในกลุ่ม C โดยจะทำการแข่งขันกันที่ประเทศโปแลนด์ สำหรับทีมที่เข้ารวมกลุ่มแล้วก็โอ้โหระดับเสือสิงห์กระทิงแรดกันเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นเยอรมันสหรัฐอเมริกา อิตาลี โปแลนด์ สโลวีเนีย เกาหลีใต้ และโคลอมเบีย ไปดูโปรแกรมการแข่งขันในครั้งนี้กันเลยครับผม วันที่ สิบหก กันยายน นักวอลเลย์บอลสาวไทยจะพบกับ ทีมชาติเยอรมนี ซึ่งตอนนี้เยอรมันอยู่อันดับ สิบสอง ของโลก จะเริ่มแข่งขันกันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ทีมชาติไทยจะพบกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งสหรัฐอเมริกาอยู่อันดับสองของโลก และเป็นแชมป์เก่าโอลิมปิกเมื่อปี สองพันยี่สิบ ด้วยครับผม ซึ่งจะเริ่มแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเหมือนกัน วันที่ สิบเก้า กันยายน ทีมชาติไทยจะพบกับอิตาลี ซึ่งอิตาลีอยู่อันดับ หก ของโลก และเป็นแชมป์เนชั่นลีกเมื่อปีที่ผ่านมาด้วยครับผม จะเริ่มแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบ กันยายน ทีมชาติไทยจะพบกับโปแลนด์ ซึ่งสาวโปแลนด์อยู่อันดับเจ็ดของโลก จะเริ่มการแข่งขันเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที และทำการหยุดพักหนึ่งวัน มาเริ่มแข่งขันกันอีกทีวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน โดยนักวอลเลย์บอลสาวไทยจะพบสโลวีเนีย จะเริ่มแข่งขันกันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ทีมชาติไทยจะพบกับเกาหลีใต้ ซึ่งเกาหลีใต้อยู่อันดับที่ สามสิบหก ของโลก จะเริ่มแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที แล้วปิดท้ายในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติโคลัมเบีย ซึ่งทีมชาติโคลัมเบียอยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของโลก จะเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางเวิร์กพอยต์ช่อง ยี่สิบสาม ได้เลยครับผม ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจด้วยดีตลอดมา สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ